ถ่ายดิครับถ่าย
คุณถ่ายผมแล้วคุณถ่ายทำไมอ่ะ
เอาเมื่อกี้คุณตะคอกเสร็จ
ครับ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 เอาโอเคโอเคเอาเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กันค่อยคุยกันครับไม่เล่น
ทางหลวงเขาก็จับไปครับผมก็ร่วมกับทางหลวง
ไม่เป็นไร
ไม่ก็คือคือนายก็จะว่าก็อย่างอย่างมากแล้วก็
เราก็ไม่ว่าถ้าถ้าถ้าไม่ได้ก็ไม่ว่า
ครับผมไม่ได้กลั่นแกล้งครับผมต่อได้เกิน
คุยกันหน่อย เออ
เดี๋ยวถ่ายไว้เลย
แล้วคุณถ่ายเราทำไมผู้กอง ผมเลยข้าราชการระดับสูงแล้วคุณมาถ่ายผมทำไม คุณไม่ให้เกียรติผมเลย
ที่เป็นข้าราชการระดับสูงเนี่ยสมควรเป็นตัวอย่างที่ดี
ไม่ผมไม่ให้เกียรติผมเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หยุดหยุดหยุด
พอแล้วพอ
ไม่ใช่
หยุดหยุด
เมื่อกี้คุณมาคุมผมเลย
โอเค
ไม่
คุณเป็นข้าราชการระดับสูงต้องเป็นตัวอย่างที่ดีไม่ใช่ทำตัวแบบนี้
ไม่
ถ่ายอยู่
ไม่คุณไม่ให้เกียรติเราเลย
ไม่ผมก็ถ่ายเหมือนกันผมอ่านเหมือนกันโอเคนะ
อ่า เมื่อกี้เมื่อกี้ขับรถมาใช่ไหมครับ
จบนะ
ขออนุญาตเช็ดเช็ด
เออคุณจับไปสิ แต่คุณไม่ให้เกียรติเราเลย
ไม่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 ผม
มา
ใครจะตำรวจเนี่ย
ยังยังยัง
เดี๋ยว
กับฝ่ายปกครองมันต้องคุยกัน พี่ครับขอโทษครับมันผิด
โอ้ ยคนเรามันจะเกินไป
ขอโทษครับอย่างนั้นอย่างนี้
มา ขออนุญาตเช็ด
เทศกาล
ไม่ไม่ผมยังไม่ผมขับรถ
แอลกอฮอล์กันครับ
ไม่ต้อง
ให้นาย
เอ้ยคุณเป็นใคร
ผมขับรถให้นาย
อย่านะ
ทำไมครับ
ไม่คุณจะมาอะไรโทรศัพท์
ไม่ไม่ ผม
เอา
เขา
ขับรถให้นาย
ผมไม่ได้โทรศัพท์ผมจะ เช็ด
ทำไม
ใช่ไร
จะเทสผม
แอลกอฮอล์
ใช่ไร
ทำไม
ทำไมล่ะครับ
เอาคุณถ่ายได้แล้วลูก
เดี๋ยวมันจะลงโซ
โอ
น้อง
เชียล
เคโอเค
สั่ง
อันตรายถ้าลงโซเชียลอันตรายนะ
พอพอพอ
ไม่ใช่
ไม่ไม่พอครับอ่าผมก็ผมก็อ่านเหมือนกันเนี่ยเอา
ตำรวจกับปกครอง
อันนี้นี่นี่นี่ใครผิดใครถูก
เฮ้ยอย่ามาจับกู
ก็ไม่รู้
พี่เนี่ยมาตีเขาผมนะ
เออถ้าลงโซเชียลนี่หนักเลยนะ
พอพอ
ผมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผม
ไม่ไม่แล้วผมไปผมไปผมไปทางโน้น
ได้สิแจ้งสิ
ได้นะ
ไป
แจ้งเอา
นายไป
นะ
ไปไปกูจะไปแจ้งอ่ะกูจะถามเนี่ย
นายไปพอผมกลับ
เออ ไม่เราอยู่ด้วยกัน
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเจอทางโน้นเดี๋ยวผมจะไปเจอทางโน้น
ภูธรจังหวัดน่าน
โอเคเนาะ เดี๋ยวผมไปเจอทางโน้น โอเคเนาะครับ
อย่าได้เจอกันนะ
โอเคไหม
แล้วจะรู้เลย
โอเคเนาะโอเคเนาะท่าน
สายเลือด
สายเลือดเลยครับ
นักปกครองกับมหาดไทยกับสายตำรวจนี่อย่าคิดมาก ถ้าอะไรพึ่งพากันได้ก็พึ่งพากัน
เออ
แต่นี่ก็บอกว่าเออน้องนุ่งมันถ้ามันไปงานบุญงานอะไรก็ขอความเมตตาแต่ว่า
เขาไม่ได้แบบเกเรนะเหมือน
ทางหลวงมาก็โอเค
เออทางหลวงเขาไม่
นายพวกเรา
เขาเขาผมพวกผมไม่ได้จับคือทางหลวงจับ
ยอม เออ คือทางหลวงเขาจับ
เออเอาไว้ผมจะไปแก้ทางหลวง
เราไปเคลียร์
เออ
ทีนี้ก็โอเคเนาะก็จะผม
ที่นู่น
คือผมบูรณาการกันครับเห็นใจพวกผมด้วยผมตากแดดทั้งวันบางคนก็ไปดื่มเหล้าอะไรมา
จะไปคุยกับนายไปไป เออเออเอาเอาโอเค
ผมก็ปั๊มปามให้คนทั่วไปได้เห็นให้ประชาชนได้เห็นสถิติต้องลดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมรู้จะทำยังไง
ผม ไม่อยากพูดเลยวะ
ครับไม่มีใครอยากพูดเอาเอาโอเคเอาแล้วแล้วเลิกเลิกครับครับครับโอเคอืม
เอาโอเคโอเคเนาะครับเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวผมมาหน่อยเดี๋ยวผมไปเคลียร์เคลียร์กับ
ถ้าไม่เมตตากันเนี่ยถ้ามันไอ้พวกนี้ไม่ไม่
โอเคครับท่าน
มันเป็น
เดี๋ยวมึงฟังกูถ้าไอ้เวรนั้นมันชั่ว
ไม่ใช่
มันเป็นเด็กที่มันเกเรเข้าใจไหม
ก็คือ ถ้าเป็นเฉพาะสภ.เมืองเนี่ย
แต่ถ้าเราไม่พึ่งกัน
ได้แต่ว่าทางหลวงเขามาร่วม
เฮ้ย ครูพิทักษ์
เขา
มึงไปขอปืนให้เพื่อนมึง มึงไปหากูไหม จ้าสิบเอก ไปขอกูไหม กูทำไมอนุญาต
การเปิดอาเทียบลงโซเชียลนี่ตายเลย
นี่พูดจากหัวใจไม่ต้องอนุญาตนะ ถ้ามึงขอเอ้ยมึงทำเนี่ยกูจะเล่นมึงพรบ.